สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ยังคงอยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีนะคะ ช่วงนี้ทักทายคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการของเรา ไม่ว่าจะเป็นผ่านแพลตฟอร์ม YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรม หรือ Facebook นะคะ ที่ตอนนี้เรายังคงไลฟ์สดอยู่ใน สอง เพจหลักค่ะ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม และอีกหนึ่งเพจคือเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้ว อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะ คอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยกันได้ รวมไปถึงอย่าลืมค่ะ กด subscribe ติดตาม หรือถ้าใครรับชมใน YouTube นะคะ กดกระดิ่งไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ก่อนใครเลยนะคะ และสำหรับรายการของเราค่ะ ศิลป์สร้างทางอาชีพแน่นอนว่าเราจะเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษ ซึ่งท่านเป็นวิทยากรนะคะ ที่จะมาถ่ายทอดนะวิธีการการทำสิ่งของต่างๆ ที่สามารถนำมาเป็นข้าวของเครื่องใช้นะรวมไปถึงสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน แล้วสามารถนำมาสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อยอดได้นะคะ ซึ่งในวันนี้ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะ แทบจะเป็นรายการของอาจารย์แล้วนะคะ ต้อนรับอาจารย์หมูด้วยนะคะ อาจารย์กิตติพงษ์ฤกษ์รัชนีกรค่ะ ซึ่งท่านเป็นวิทยากรส่งเสริมอาชีพกรุงเทพมหานคร ประจำศูนย์ฝึกอาชีพ วัดธรรมมงคลค่ะ สุขุมวิทหนึ่งร้อยเอ็ด เขตพระโขนงนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกันอีกแล้ววันนี้อาจารย์บอกว่ามาแล้วก็มาให้หายคิดถึงแล้วก็ทำตามเสียงเรียกร้องของคุณผู้ชมหลายท่านด้วย
ครับผม ครับ
เพราะว่าหลายคนบอกว่าโอ้โหได้เรียนไปหลายอย่างและไม่ว่าจะเป็นทั้งยาหมองสมุนไพรต่างๆนะคะ
ครับ
รวมไปถึงที่ก่อนหน้านี้อาจารย์ได้มาทำแล้วก็ชอบมากสบู่สมุนไพร
สบู่ สบู่เหลวครับสำหรับน้ำ
อ่าวันนี้มาตามเสียงเรียกร้องเขาบอกว่าอยากจะรู้วิธีการทำแป้งน้ำทำยังไง
ครับผม ครับ
เดี๋ยววันนี้มาไขข้อสงสัยกับอาจารย์หมู
ครับ มา ทำให้ดูเลยครับ
ค่ะโอเค
นะครับ ส่วนผสมนะครับ ก็จะมีทันคัมเกาหลี
ทันค่ำเกาหลี
นะครับ ทันคัมเกาหลีก็คืออะไร หนึ่งตัวนี้เป็นส่วนผสมหลักของแป้งทุกชนิด
ค่ะ
นะครับ ทั้งแป้งฝุ่น แป้งผง แป้งตลับนะครับ
อืม ตัวนี้
ทำมาจาก แร่หินชนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
โอ้โห แต่ว่าเนื้อเขาคือจะมีความเป็นเนื้อแป้งเลย
อ่า ครับเป็นเนื้อแป้งเลยครับ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
อ่า ส่วนผสมที่สองนะครับ ก็จะเป็นเมนทอนนะครับ ก็คือจะใช้แล้วมันจะเป็นแป้งน้ำที่ให้ความเย็น
อ่า
นะครับ เหมาะสำหรับหน้านี้เลย
ค่ะ
หน้าร้อนนะครับ
ใช่ค่ะ เหมาะสำหรับประเทศไทยด้วย
ครับ ใช่ครับเหมาะสำหรับประเทศไทยครับส่วนอันนี้คือคาลาไมน์ครับ
ทุกหน้าร้อนหมดเลย ค่ะ
คาลาไมน์ตัวนี้ก็คือแก้ผดผื่นคัน
อื มเท่ากับว่าแป้งของเราถ้าหากว่าใส่ส่วนผสมสามอย่างนี้แล้ว
นะครับ ครับ
ก็จะได้ทั้งความเย็น
ได้เย็น
แก้ผดผื่นคันได้ด้วย
แก้ปวดผื่นคันได้นะครับ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลากิ๊กเจอคาราไมล์กิ๊กจะเจอเป็นรูปแบบที่มันใส่ขวดเป็นเหลวๆ
เป็นเป็นขวดเหลวๆนะครับแต่อันนี้มามาเป็นผง
ค่ะ
มันเป็นแร่สองชนิดมาผสมกัน
อ๋อ
เป็นแร่ธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
นะครับ อันนี้มีซื้อสำเร็จนะครับ
อืม ค่ะ
ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นหัวน้ำหอม เราจะใช้กลิ่นไหนก็ได้ แต่อันนี้คือผมเน้นเป็นแบบโบราณโบราณหน่อย ก็คือจะเป็นน้ำหอมกลิ่นน้ำอบไทย
อ๋อ
นะครับ
ค่ะอันนี้ก็ซื้อหัวน้ำหอมที่ไหนก็ได้ได้เลย
ส่วนอันนี้ ครับ ร้านได้ได้ทุกร้านครับ แต่ต้องเป็นหัวน้ำหอมนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นน้ำสะอาด น้ำกรอง
อื
นะครับ ผมก็ใส่แกลลอนมาเรียบร้อยนะครับ
ม ค่ะ เราต้องมีปริมาณเท่าไหร่ไหมคะน้ำ
อ่า อันนี้น้ำสะอาด ห้า ลิตรครับ
ห้าลิตรอืม
ครับ ต่อหนึ่งสูตรของเรานะครับ
ค่ะ
ครับ ส่วนอันนี้เป็นตัว อาร์ เอส สี่สิบ หรือตัวเชื่อมนะครับเพราะตัวน้ำหอมเนี่ยมันเป็นน้ำมัน
อืม ค่ะ
ถ้าเราเทผสมไปโดยไม่มีตัวนี้
อ๋อ เขาจะเป็นชั้น
มันก็จะลอยเป็นชั้น
เพราะว่าน้ำกับน้ำมันเวลาเจอกันเขาจะแยกกัน
มันมันไม่ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวประสานให้ระหว่างน้ำกับน้ำมันผสมกันได้
อ๋อ อาร์ เอส สี่สิบ นะคะ
ใช่ครับ ส่วนอันนี้เป็นสารกันบูดหรือกันเสีย
ค่ะอืม
นะครับ เราก็ใส่ไปหน่อยนึง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็
แต่ว่าจะไม่ได้มีผลในเรื่องของ
ไม่มีผลครับ ไม่มีผลครับ แล้วก็สีผสมอาหารตามชอบ
โอเค ค่ะถ้าอยากได้แป้งน้ำสีอื่นๆโอ้โหสีสวยมาก
นะครับ เป็นสีสวยๆ อย่างอย่างตัวอย่างของเรา อย่างตัวอย่างวันนี้นะครับ ทำเสร็จแล้วจะเป็นสีนี้
อืม ค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่สีผสมอาหารสีอะไร
นะครับ จะใส่สีอะไร นะครับ
ถ้าหากว่าชอบสีออกโทนชมพูก็จะได้มาเป็นสีนี้ น่าใช้มากเลยค่ะอาจารย์
ครับผม
โอเคค่ะ ถ้าสมมติเรามีทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ
โอเคครับ
เราต้องเริ่มที่อะไรบ้าง จริงๆวิธีการขั้นตอนไม่ยากใช่ไหมคะอาจารย์
เริ่ม ขั้นตอนนะครับ มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
ค่ะ
ส่วนแรกก็ให้เรา ให้เรานำน้ำสะอาดนะครับ
ค่ะ
มาผสมกับแป้งกับคาลาไมน์ก่อน
อ๋อ
นะครับ
น้ำสะอาดก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมสำหรับสูตรนี้ต้องเตรียมถังใหญ่นิดนึง
ครับผมต้องใช้ถังใหญ่นะครับ
อ่า ค่ะ เทไปเลย ห้า ลิตรนะคะ
นี่น้ำสะอาด ห้า ลิตรครับ
อ่า หาถังตามบ้านได้เลยที่ใช้ปกตินะคะ
ครับ
ถ้าเท่าที่เราทำเนี่ยก็คือว่าได้ประมาณกี่ขวดคะอาจารย์
ประมาณ ห้าสิบ กว่าขวดครับ
โอ้โห
แพคเกจจิ้งบิกินี่นะครับ
ค่ะ ถ้าถ้าตามเป็นขวดที่เราเตรียมเอาไว้
ครับครับ
อืม อ่ะ สมมุติเราใส่น้ำเปล่าปกติไปแล้ว
ใส่น้ำ ใส่น้ำสะอาดเรียบร้อยนะครับ
น้ำสะอาดนะคะห้า ลิตร
อ่า เราก็จะนำตัวทัลคัมเกาหลีตัวนี้ครับเทลงไปละลายในน้ำครับ
ค่ะ อืม ซึ่งตัวนี้เราใช้เยอะไหมคะอาจารย์
หนึ่งกิโลครับ
ใช้หนึ่งกิโล หาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกัน
หาซื้อได้ที่สี่แยกวัดตึกอะครับ
อ่า โอ้โหมีทุกอย่างเลย
ตรงนั้นจะเป็นแหล่งตรงนั้นจะเป็นแหล่งซื้อวัตถุดิบเกี่ยวกับพวก
ค่ะ
พวกนี้โดยเฉพาะอะครับ
ค่ะ พวก เอ่อ สารต่างๆวัตถุดิบต่างๆ
สารต่างๆใช่ครับวัตถุดิบ
ที่ต้องใช้
อ่า
อืมเขาจะมีความเป็นผงใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะฟุ้งนิดนึงนะครับ
ต้องค่อยๆใส่ เพราะว่าเดี๋ยวจะฟุ้งหน่อย อืม หนึ่งกิโลใส่เลย ราคาก็ไม่แพงด้วยใช่ไหมคะ
ไม่แพงครับ โลหนึ่งประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทอะครับ
โอ้โห ไม่แพงจริงๆ
นะฮะ
หลังจากนั้นต้องมีไม้
หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมีไม้พายอะนะครับ
ค่ะ
เราก็จะคนไป
มีวิธีการคนที่ถูกต้องไหมคะ
คนที่ถูกต้องนะครับ จะต้องคนไปในทิศทางเดียวกัน ห้ามกลับไปกลับมาเด็ดขาด
ค่ะ
นะครับ
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
น้ำยาทุกชนิดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะต้องคนไปในทิศทางเดียวกันครับ
อ่า ขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะ
อ่าได้ครับ
อ่า นี่เลย จะได้เห็นชัดๆให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าเวลาที่เราค่อยๆคน
ครับ
คนไปเนี่ยค่ะ
คนไปครับ
มันจะเริ่ม
มันจะละลายไปกับน้ำอะครับ
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
แต่วิธีที่อาจารย์คนเนี่ยไม่ได้คนเป็นวงกลมนะคะ จะมีคน
มีมีขึ้นลงก็คือเผื่อตรงกลางมันด้วยไงฮะ
ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ด้วย อ๋อ เราต้องคนถึงขนาดไหนที่ให้รู้ว่า อ่ะ อันนี้ได้แล้ว
แป้งตัวนี้คือแป้งตัวทัลคัมจะไม่เป็นก้อนแล้วอะครับ
อ๋อ
นะครับ อย่างนี้ก็จะ
ค่ะ
ก็ ก็จะได้แล้ว
อืมแต่ว่าตัวเขาผสมกันไปเลยก็จะกลายเป็นสีเนื้อเดียวกัน
นะครับ ผสม ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ จะไปกับน้ำหมดเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ อืม
อ่ะ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเอาคาลาไมน์ใส่
ค่ะ คาราไมล์ก่อนเลย
นะครับ
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวพิธีกรช่วยค่ะ
อ่า วิ พิธีกรจะต้องเป็นลูกมือผมครับวันนี้
<laughs> ใช่ค่ะ อ่า คนไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้คาลาไมน์นะครับ เราก็จะใส่ไป สองร้อย กรัมครับ
อ่า
นะครับ เราก็เท
อันนี้ก็เช่นเดียวกัน หาซื้อได้ที่เดียวกันเลยสี่แยกวัดตึก
ครับ หาซื้อได้ที่ใช่ครับ สี่แยกวัดตึกครับ
ค่ะ
อ่า
คนเหมือนกัน
คนจนคาลาไมน์มันละลายไปกับน้ำมันนะครับ
อืม
ทีนี้ส่วนผสมอื่นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาบรรจุเตรียมไว้แยกไว้ต่างหาก
อ่า
นะครับ ถึงค่อยเทใส่ลงไปได้
เพราะว่าอะไรคะอาจารย์
เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะต้องเมนทอนเนี่ย มันพอมันละลายมันก็กลายเป็นน้ำมัน
อ๋อ
นะครับตัวน้ำหอมเราจะต้องเอาเมนทอน
ค่ะ
หัวน้ำหอม อาร์ เอส สี่สิบ แล้วก็กันเสียมาผสมไว้ต่างหากก่อน
อืม เพราะเขาเป็นน้ำมัน
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
อ่า ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
อ่า
อันนี้เราก็คนไป อันนี้คือถือว่าละลายยังคะ
คน ละลายแล้วครับ แต่ว่าทีนี้
เรียบร้อย ค่ะ
จะต้องคนตลอด เพราะมิฉะนั้นเดี๋ยวแป้งมันก็จะจม
ตกตะกอน
ตกตะกอนครับใช
อยู่ข้างล่าง
่
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยามว่างที่ทำให้เราได้ออกกำลังกายช่วงแขนด้วยนะคะ
ที่ ครับ
อ่า คนไปเรื่อยๆ เมนทอนใส่เยอะไหมคะอาจารย์
เอ่อ เมนทอนตัวนี้นะครับ ใส่ ห้าสิบ กรัมครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าจะต้องนำไปบดให้ละเอียดก่อน อันนี้พอดีว่าก่อนเข้ารายการผมบดมาให้แล้ว
อืม อาจารย์บดมาแล้วเพื่อที่จะย่นระยะเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับจะต้องบดให้ละเอียดเลยครับ
ค่ะ
เป็นผง
เป็นผงเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ เพราะเมนทอนเข้ามาตอนแรกมันจะมาเป็นผลึกครับเราจะต้องมาบดให้ละเอียดก่อน
อืม ค่ะ
นะครับ ทีนี้หัวน้ำหอมนะครับ กลิ่นน้ำอบไทยเราก็จะใส่หนึ่งออนนะครับ
ค่ะ
อ่า นี้ผมเตรียมหัวน้ำหอมไปนะครับ
ซึ่งอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะว่า
แล้วแต่กลิ่นเลยครับแล้วแต่ชอบ
หนึ่งออนนี้ อยากจะได้กลิ่นอะไร
ครับ
แต่ต้องเป็นหัวน้ำหอม
เป็นหัวน้ำหอมครับ
ค่ะ เราต้องลูดเอาข้างๆไปด้วยนะคะ
ครับ ต่อไปนะครับ อาร์ เอส สี่สิบ หรือตัวเชื่อมนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะออกเหนียวๆหน่อยนะครับ
อืม
เป็นตัวที่ทำให้น้ำกับน้ำมันมันผสมกันได้ครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
หนึ่งออนเหมือนกัน
ก็ใส่หนึ่งออนครับ
อืม เราต้องแยกแก้วต่างหาก ภาชนะที่เอาไว้ใส่ส่วนผสม
ใช่ครับ
ค่ะ ทุกอย่างที่เป็นน้ำมันเนาะใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับ
แยกไปน้ำกับน้ำมัน แล้วเดี๋ยวพอเราใส่ตัว อาร์ เอช สี่สิบ เข้าไปแล้ว
ครับ
พอมารวมกันเขาก็จะเชื่อมกันได้
เราจะต้องคนแล้วเราคนให้เข้ากันก่อน แล้วก็เทใส่ลงไปครับ
อืม
อันนี้คือสารกันบูดหรือกันเสียนะครับ แล้วก็เทไปหนึ่งออนครับ
ค่ะใช้ อ่า เพื่อที่จะทำให้ตัวแป้งน้ำ
เอ่อตัวแป้งน้ำเก็บได้นานเผื่อบางคน
ปกติถ้าสมมุติเราไม่ไม่ใส่สารกันเสียเนี่ย มันจะเก็บได้นานเท่าไหร่คะ
อืม ส่วนใหญ่ที่ผมทำอยู่นะครับ ก็ประมาณครึ่งปีถึงปีหนึ่ง
ค่ะ นี่คือไม่ไม่ใส่
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ก็ครึ่งปีถึงปีหนึ่ง
แต่ถ้าแต่ถ้าเราใส่ไปเนี่ยมันจะยืดอายุไปอีก ประมาณ แต่ส่วนใหญ่พวกผลิตภัณฑ์ก็สองปี
อ๋อค่ะ
นะครับ อ่ะ
แต่กิ๊กคิดว่าถ้าถ้าเราบรรจุขวดแล้วเนี่ยแป๊บเดียวหมดเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าสรรพคุณเขาดีใช่
ยิ่งถ้าเป็นอากาศอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วแป้งน้ำของเรานะครับ แก้ผดผื่นคัน
อ่า
แถมกันยุงได้อีก
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะ
นะครับ
คือใช้แล้วเนี่ยใช้อย่างเดียวแต่ได้ผลหลาย
สามารถกันยุงได้ครับ
ค่ะสรรพคุณเยอะมากเลย คือเป็นอะไรที่ชอบมากเลยกันยุงกันแมลงต่างๆแมลงสัตว์กัดต่อย
ครับผม กันยุงกันแมลงใช่ครับ
ได้หมดเลยโอ้โห
อ่าเราคนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ แล้วเราก็
ค่ะ
เทลงไปในแป้งน้ำเลยครับ
อ่าโอเคค่ะ
โอเค
เทลงไปเลยแล้วก็คนอ่าจากที่ปกติเราคิดว่าน้ำมันกับน้ำเนี่ยมันจะลอยตัวแยกออกจากกัน
คนเลยครับคน ครับ
ก็จะเข้ากันได้ด้วยอาร์
เข้ากันได้ครับ
เอส สี่สิบ
อาร์ เอสสี่สิบ ครับ
อืมอู้เริ่มสีแบบนวลเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแต่งสี
ค่ะ หอมมาก
ตามเราชอบเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสีผสมอาหารนะครับ
ค่ะ
เราก็ลองใส่ดูก่อนนิดนึงตามตามที่เราชอบนะครับคน
นิดนึง อ่าโอ้อันนี้ก็ออกเป็นโทนชมพ
อ่า ออกเป็นชมพูชมพูเหมือนกับ
ู ค่ะ
ขวดตัวอย่างเราอะครับ
ค่ะ
อ่ะ
อืมโอ้สีได้เลย
สีได้แล้วนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ
ค่ะ สีแบบดูดีค่ะ ออกกลีบบัวเบาๆใช
ออก ออกออกสีชมพูอ่อนๆนะครับ ไม่ได้เข้มมาก
่ค่ะ
ทีนี้เราจะต้องมากรองเขานะครับ เพราะว่าเผื่อบางทีเมนทอลเราบดไม่ละเอียดพอ
อืม
หรือว่าตัวแป้งเขามีสิ่งเจือปนมา
อ๋อ ค่ะ อื
นะครับ เราก็จะเตรียมถังอีกหนึ่งใบนะครับ
ม ค่ะ คือเท่านี้ก็ยังไม่เสร็จ
ซึ่งว่า
ต้องกรองอีกชั้นหนึ่ง
อ่าก็ยังต้องกรองอีกหนึ่งชั้นครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะให้พิธีกรช่วย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูถืออันนี้ให้
นะครับ
ตัวนี้เนี่ยคือใช้ปกติที่เราใช้ในครัวเรือนได้เลยที่คุณผู้ชมมี
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นตัว ที่ที่เป็นแป้งก็ร่อนแป้งทำเบเกอรี่อะนะครับ
ค่ะ อ่า
เห็นไหมฮะ มันก็จะมีเป็นส่วนหนึ่งที่
ค่ะ
มันไม่ละลาย
อื
นะครับ
ม
เราก็กรองออกไปนะครับ
ค่ะ นี่ พอกรองแล้วเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ
นะครับ
ว่ามันจะมีบางส่วนที่ตัวเขามันเป็นตะกอนเอาออกเอาออกเลยนะคะ
ครับ เป็นเป็นตะกอนอยู่อะครับ
อันนี้
โอเคเรียบร้อยครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะได้ตัวนี้เป็น
ทีนี้ แป้งน้ำละเอียดแล้วน้ำเพียวๆเลยครับ
ละเอียดน้ำเพียวๆ
เป็นตอนนี้ก็คือเสร็จแล้ว
ค่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
นี่คือแป้งน้ำคือทำง่ายมาก
แป้งน้ำทำง่ายครับ
โอ้โห แล้วก็มีสรรพคุณที่ดีมากเลย
ใช่ครับ และทีนี้
สม ค่ะ
มันก็จะมี อ่า เทคนิคตอนช่วงเวลาที่บรรจุ บรรจุใส่ขวดเราจะต้องคนตลอด
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
เพราะไม่นั้น
แป้ง
ข้างบนแป้งก็จะจม ตัวคาราไมล์ก็จะจมลงก้นถังนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
เราก็จะต้องคนไปแล้วก็กรอกไปครับ
คน อ่า เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเตรียมภาชนะอีกอันนึง
อันนี้ อันนี้ภาชนะของเราที่ว่า
จะตักขึ้นมาแล้วเทใส่บรรจุขวด
ใช่ครับเราก็จะใช้จุ่มเลยครับ
อ่า
แล้วก็บรรจุขวด
โอ้โห
จะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ อันนี้ให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดนี้คือราคาเอื้อมถึงมากไม่ได้แพงเลย
ใช่ครับสามารถทำขายได้จริงๆอะนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ทำไม่ยากนะครับ ทำไม่ยาก
อืมนี่เลย แค่นี้ได้ขวดแล้วขวดแรกนี่นะคะให้คุณผู้ชมดูว่า
เนี่ยครับ ขวดแรกครับ นะครับ อ่า
บรรจุขวดแบบนี้เนี่ย ถ้าหากว่าทำในปริมาณหรือว่าสัดส่วนที่อาจารย์หมูบอกเอาไว้นะคะ จะได้ขวดแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ห้าสิบขวด
ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ขวดครับ
โอ้โห แล้วอาจารย์ปกติทำแล้วทำจำหน่ายอยู่ไหมคะ
ทำจำหน่ายครับ ผมจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์ราคาขวดละ
ค่ะ
สามสิบ บาท
โอ้โห
ครับ
ราคาไม่แพง
ครับแล้วก็มีออเดอร์ของ ของทางวัด
ค่ะ
นะครับ ก็สั่งที สามสี่พัน ขวดเข้ามาตลอดอะนะครับ
โอ้โห ค่ะ เราก็จำหน่ายในราคาย่อมเยาแบบนี้
ราคาย่อมเยาครับ ราคาย่อมเยาครับ
ค่ะ
เนี่ยครับเรียบร้อย
อืม ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียให้คุณผู้ชมได้ได้
ใช่ครับใช่ครับเป็นแนวทางอะครับ
เป็นแนวทาง
แล้วทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
packaging นะครับ
ค่ะ
packaging ตัวนี้ผมไปซื้อตรงสะพานขาว เป็นแหล่ง packaging เลยทั้งถนน
อืม
ทีนี้ก็เลือกเอา
ค่ะ เลือกเอาเลยว่าว่าชอบแบบไหน
นะครับแต่อันนี้มันเป็น packaging ที่ว่า
ใช้ง่าย
เวลาเราใช้จุกข้างในเป็นเหมือนจุกน้ำปลาเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นรูสามารถพร้อมใช้เหยาะพร้อมทาได้เลยครับ
พร้อมทาได้เลย อ่า นี่สรรพคุณดีมากเลยนะคะ
นะครับ สรรพคุณดีครับ
สุดยอดเลย
ใครที่เป็นผดหน้าร้อนเหมือนกับไปแพ้อะไรมา
ค่ะ ค่ะ
ทาผมการันตีหาย
แล้วถ้าสมมุติเราเป็นที่หน้า ทาได้ไหมคะ
หน้าก็ทาได้ครับ
ทาได้ทั้งตัว
ได้ทั้งตัวแต่ถ้าเด็ก
อ่า
เด็กเล็กก็จะมีคำถาม เฮ้ย อาจารย์หมู แล้วอย่างเงี้ยไปทาเด็กเล็กได้ไหม
ค่ะ
ต้องไม่ต่ำ เด็กต้องไม่ต่ำกว่าหกขวบครับ
อ
แยกืแยะระหว่างเย็นกับแสบได้
ม อ๋อให้เขารู้ว่า
เพราะว่าเรามีเรามีเมนทอล
อืมให้เขารู้ว่าแบบเนี้ยคือเย็นหรือว่าเขาเริ่มแสบ
เดี๋ยวเด็กจะไม่รู้อ่ะมันเย็น อ่ะฮะ
อืม บางทีเวลาถ้าเด็กต่ำกว่าหกขวบเวลาใช้บางทีเขาแสบเขาร้อนแต่เขาคิดว่าเขาไม่รู้คุณพ่อคุณแม่นึกว่ามันเย็น
เย็น ใช่ครับใช่ครับพอเย็นปุ๊บเขาจะนึกว่าแสบเขาจะร้อง
ค่ะ อ่าโอเค
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีข้อควรระวังนะคะแต่ว่า
ครับผม
สามารถใช้ได้เลยโดยเฉพาะผู้ใหญ่อย่างเราๆบางทีอากาศร้อน
ครับ
แล้วก็โดนยุงกัดด้วยอยากได้ทั้งแป้งที่ทาแล้วเย็นไล่ยุงได้นะคะสรรพคุณดีอย่างนี้นี่
ครับ แล้ว ก็ป้องกันกลิ่นกลิ่นตัวได้ทานะครับอา
โอ้ ค่ะ
อาบน้ำเสร็จทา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 ปุ๊บแล้วก็ โอ้โฮรับประกันใช่ครับใช่ครับ
ใช้ชีวิตประจำวันได้เลยไม่มีกลิ่นตัวแน่นอน
ไม่มีกลิ่นตัวด้วยนะครับ
ค่ะ โอเค นี่คือวิธีการทำแป้งน้ำ
แป้งน้ำครับ
ถังนี้เนี่ยบรรจุได้เป็นหลายสิบหลายเกือบเกือบหกสิบขวดเลย
ใช่ครับประมาณเกือบๆหกสิบขวด
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูหมูบอกว่าแหมมาทั้งทีก็ไม่ได้อยากให้ดูอย่างเดียว
ครับผม
อยากแจกอีกแล้วครูหมูใจดีมากเลยนะคะวันนี้มีมาของรางวัลมาแจกให้คุณผู้ชมกี่ท่านคะ
ใช่ครับ อะฮะ ห้าท่านครับ
ห้าท่านเลยนะคะเป็นอันนี้หรือเปล่าคะ
ห้าท่านครับ ใช่ครับ
อ่า
จะก็จะเป็นอย่างงี้เลยครับ
ค่ะโอเคนะคะหนูขออนุญาตถือไว้สักขวดหนึ่งนะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆว่านี่แป้งน้ำแก้ผดผื่นคันไล่ยุงได้ด้วยคุณผู้ชมขาขวดนี้นะคะแจกให้นะสำหรับผู้โชคดีห้าท่านรับไปเลยนะคะง่ายๆเลยค่ะกติกามีอยู่ว่าคุณผู้ชมต้องเป็นคนที่
อาได้ครับ
กดติดตามนะคะกดไลค์เพจใน Facebook นะคะชื่อเพจว่าสถานีวัฒนธรรมหลังจากนั้นยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมต้องเข้ามารับชมรายการของเราในวันนี้แล้วแชร์วิดีโอที่เราแชร์อยู่ในตอนนี้นะคะคือเราถ่ายทอดสดอยู่คุณผู้ชมต้องแชร์เข้าไปใน Facebook ของตนเองแล้วเปิดเป็น Republic นะคะหรือว่าเป็นสาธารณะนะคะหลังจากนั้นเนี่ยที่สำคัญคือคุณต้องกดไลค์กดไลค์ด้วยนะคะแล้วก็มาตอบคำถามใน inbox ของสถานีวัฒนธรรมค่ะคำถามง่ายมากได้รางวัลห้ารางวัลไปเลยสำหรับผู้โชคดีห้าท่านเพียงแค่คุณตอบเข้ามาว่าหนึ่งในส่วนผสมของเราคือคารามาย
ใช่ครับคาลาไมน์
อ่าวันนี้เราใช้คารามายเป็นส่วนผสมนะคะในการทำแป้งน้ำจะถามคุณผู้ชมว่าตัวคารามายนี้เนี่ย เขามีสรรพคุณอะไรอ่าคารามายมีสรรพคุณอะไรคุณผู้ชมพิมพ์ตอบเข้ามาได้ใน inbox สถานีวัฒนธรรมนะคะห้าท่านแรกที่ตอบถูกรับไปเลยแป้งน้ำนะคะนี่จากอาจารย์หมูให้ไปเลยนะคะสำหรับห้าท่านที่ตอบถูกค่ะและวันนี้นะคะเชื่อเลยค่ะว่าหลายๆท่านคงจะได้รับประโยชน์จริงๆเพราะว่าหลายคนก็รู้อยู่แล้วเราใช้แป้งในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแล้วแป้งน้ำเนี่ยก็คือใช้กันมาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าหลายคนไม่รู้ว่าวิธีทำมันไม่ยากง่ายมากเลย
ง่ายมากครับและน่าไปประกอบอาชีพทำได้เลยครับ
ค่ะ ได้เลยใช่ไหมคะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ทั้งความร้อนอะไรเลยแค่ว่า
ไม่ต้องทำอะไรเลย
คุณเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
ใช่ครับมีถังมีไม้พาย
แล้วก็ อ่
ครับ
รู้วิธีแค่นั้นเลย
รู้วิธีแค่นั้นนะครับ
ก็สามารถนำไปประกอบอาชีพอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณผู้ชมนะคะ ได้มีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับอาจารย์หมูสุดหล่อของเรานะคะ
ยินดีครับ
อาจารย์กิติพงษ์ฤกษ์รัชนีกรค่ะ
ครับผม
ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ ทิ้งท้ายกันนิดนึง อยากให้อาจารย์หมูได้ทิ้งท้ายคุณผู้ชม ถ้าสมมุติว่ารับชมอยู่ตอนนี้แล้วอยากจะมาเรียนกับอาจารย์ หรือว่าอยากจะขอคำปรึกษา
ครับ
ช่องทางใดๆที่จะติดต่ออาจารย์ได้บ้างคะ
อ่าผมประจำอยู่ศูนย์ฝึกอาชีพนะครับ วัดธรรมมงคลครับ ซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งครับ เอ่อเรียนฟรีนะครับ ที่นู่นมีหลากหลายอาชีพให้คุณเลือกอะนะครับ
ค่ะ
ทางเรายินดีครับ
อืม
นะฮะ
โอเคค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้เวลาของรายการศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง แต่วันนี้กุ๊กกิ๊กและอาจารย์หมูลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ